เจษ เจษฎ์พิพัฒ แจงเหตุผลอันฟอลโล่ วิว วรรณรท หลังเลิกราชี้ทำอะไรต้องชัดเจน เจษ เจษฎ์พิพัฒ ยอมรับอันฟอลโล่อดีตคนรักวิว วรรณรทหลังปิดเส้นทางรัก สี่ ปี ชี้อยากทำอะไรให้ชัดเจนย้ำชัดปราง กัญญ์ณรัณไม่ใช่มือที่สาม จบความสัมพันธ์รัก สี่ ปีกันไปได้เมื่อไม่นานมานี้สำหรับเจษ เจษฎ์พิพัฒ ติละพรพัฒน์ และอดีตหวานใจ วิว วรรณรท สนธิไชย ซึ่งต่อมาในภายหลังก็มีคนตาดีไปเห็นว่าฝ่ายชายกดเลิกติดตาม หรืออันฟอลโล่อินสตาแกรมของฝ่ายหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกหก สื่อมวลชนก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์หนุ่มเจษในประเด็นนี้ ว่าทำไมถึงกดเลิกติดตามแฟนเก่าเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรหรือไม่ ซึ่งหนุ่มเจษเล่าว่าตนได้ดูสัมภาษณ์ของสาววิวแล้ว แม้จะไม่ละเอียดแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะถือเป็นสิทธิ์ของฝ่ายหญิงในการเลือกที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับการจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าอย่างไร ส่วนเรื่องการอันฟอลโล่อินสตาแกรมก็ถือว่าเป็นการทำอะไรให้ชัดเจนมากขึ้น ส่วนใครจะคิดยังไงเรื่องนี้ไปบังคับคนอื่นไม่ได้ ตอนนี้ถือว่าต่างคนต่างดูแลตัวเอง และได้พูดสิ่งที่เกิดขึ้นจากมุมของแต่ละฝ่ายไปแล้ว ผลจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแฟนคลับ ส่วนตอนนี้ขอโฟกัสชีวิตการทำงานก่อน พร้อมย้ำชัดว่ากับเลดี้ปราง หรือปราง กัญญ์ณรัณ ไม่ใช่มือที่สามแน่นอนการเลิกกันครั้งนี้เกิดจากการพูดคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เป็นการจบกันด้วยดี แม้ทางฝ่ายวิวจะยอมรับว่าเสียดายเวลาสี่ปีที่เคยคบกันมาก็ตาม แม้กระแสตีกลับหนุ่มเจษจะค่อยข้างแรงด้วยเหตุผลการอันฟอลโล่อินสตาแกรมฝ่ายหญิง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าตัวคิดมากพร้อมเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปและขอ move on ไปอีกขั้น ก็ถือเป็นเรื่องราวระหว่างคนสองคน แฟนคลับในฐานะคนนอกก็มองดูอยู่ห่างๆจะดีกว่า อย่าเพิ่งไปคิดแทนศิลปินมากนัก เพราะเราไม่อาจรู้ได้ว่าเบื้องหลังของการเลิกกันครั้งนี้มีเหตุผลที่ แท้จริงอะไรซ่อนไว้อยู่